ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ Auto Update ครับ by Grand Prix Online ครับ สัปดาห์นี้เราอยู่กับ CHANGAN Thailand ครับ เราอยู่ในงานของ CHANGAN Thailand Press Conference สองพันยี่สิบห้า ครับ เรียกว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ของ CHANGAN ในช่วงของปลายปีนี้ครับ ในเดือนตุลาคมครับ ต้องบอกว่าทางค่ายของ CHANGAN เองก็เตรียมรถไว้หลายรุ่นนะฮะที่จะเตรียม launch ในเดือนพฤศจิกายนนี้ฮะวันนี้แน่นอนฮะผมจะพาทุกคนมาชมกับไฮไลท์ที่จะมีการเปิดตัวแล้วก็เปิดราคาถึง สาม รุ่นทีเดียวครับ แล้วก็บางรุ่นเนี่ยก็ยังเก็บในส่วนของราคาไว้เปิดในช่วงของ Motor Expo อีกด้วยครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมเกริ่นให้ฟังกันก่อน วันนี้ฮะคุณจะได้พบกับการเปิดราคาครับของกระบะ Hunter ครับ เค ห้าสิบ ที่เป็น อาร์ อี วี ในรุ่น Max โฟร์ Wheel Drive นั่นเองหรือว่า All Wheel Drive ครับกับอีกหนึ่งรุ่นนึงก็คือ เอส ศูนย์ เจ็ด ที่เป็น New มีการปรับรายละเอียดใหม่ด้วยครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะที่จะนำมาฝากกันนั่นก็คือ AVATR สิบเอ็ด นะครับ ที่เป็น Royal Edition นะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่จะมาทำออกขายกันในช่วงปลายปีนี้ครับ ทั้ง สาม คันนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยดีกว่าครับ
Our deepest inspire partners with the deepest our media friends. Above all, a special thanks to our customer.
เริ่มต้นกันที่คันแรกครับ ด้านหลังผมนี้นี่ก็คือกระบะของ CHANGAN เอง ต้องบอกว่าเป็นกระบะรุ่นแรกของโลกครับ อย่างที่เขาเคยโปรโมทไว้กระบะ อาร์ อี อี วี ครับ วันนี้มีขายไทยแล้ว โดยนี่คือโฉมของปี สองพันยี่สิบห้า พวงมาลัยขวาสเปคไทยนะ เขาเปิดราคามาที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับทุกคน รายละเอียดการเปลี่ยนแปลงครับ แน่นอนครับ รูปลักษณ์ดีไซน์ด้านหน้ายังเป็น Shark Nose เหมือนเดิมนะ หลักๆแล้วดีไซน์ภายนอกเนี่ยเขาตกแต่งในแบบออฟโรดสไตล์เข้าไปฮะถ้าสังเกตดูทุกคนก็จะเห็นเรื่องของ roof rack ด้านบนนะที่มีเรื่องของสปอตไลท์ที่เป็นบาร์ข้างบนเนี่ยตัวนี้ติดตั้งมาให้เลย แล้วก็มี rack หลังคาขนาดใหญ่ที่สามารถใช้งานได้จริงด้วยครับ ในส่วนของด้านข้างคุณก็จะได้แม็กนะครับขนาด สิบแปด นิ้วลายแบบออฟโรดนะพร้อมยาง all terrain สีดำใหญ่ๆ แบบนี้ไปเลยครับ ในส่วนของด้านหลังในส่วนกระบะท้ายนะเขายังตกแต่งนะฮะด้วย sport bar นะครับอีกหนึ่งใส่เข้ามาให้ด้วยนะเป็น sport bar ที่เขาบอกว่านอกจากจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะยังช่วยในเรื่องของการใช้งานอเนกประสงค์ที่สำคัญนะในตรงฝาเปิดด้านท้ายเนี่ยเขายังบอกว่ายังครบครันในเรื่องของฟังก์ชันที่มีบันไดซ่อนให้คุณขึ้นลงได้ง่ายขึ้นด้วย ส่วนภายในนั้นเขาบอกว่ามาพร้อมกับสีส้มใหม่นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าครับสำหรับใครเพิ่งมาดูฮะต้องบอกอย่างเงี้ยคำว่า อาร์ อี อี วี หลายคนนะกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ นี่คือเครื่องยนต์กระบะสามารถวิ่งได้ไกลถึง เก้าร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะถ้าเราวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนเนี่ยเขาสามารถวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ ถ้าเราชาร์จเต็มนะนะครับในส่วนของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันจะมาขยายในส่วนส่วนของเครื่องสันดาปนะของน้ำมันทำให้คุณวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ ทั้งนี้สเปคของเขายังเหมือนเดิมนะครับผมขุมพลังเบนซินบล็อกนี้ให้พลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าก็แรงบิดสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ถ้าถามว่ามันวิ่งแล้วแรงวิ่งแล้วเร็วยังไง ศูนย์ถึงร้อยนึกภาพตามนะ ประมาณ เจ็ดจุด จุดเก้า วินาทีเท่านั้นที่สำคัญฟังก์ชันอย่าง วี ทู แอล นะครับที่ให้มาในเวอร์ชันนี้เขาบอกว่ามีการอัปเกรดด้วยนะครับช่วยในเรื่องของการชาร์จอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยได้สูงสุดถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ครับฝากไว้หนึ่งคันครับกับราคาค่าตัว หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับกับ CHANGAN ครับ K Hunter เค ห้าสิบ นะครับ REV Max All Wheel Drive คันนี้ครับผม และนี่ฮะคือรุ่นพิเศษนะที่เขาใช้ชื่อว่ารุ่น Royal Edition นะมันมีความพิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของสีสันอะไรก็ตามนะที่สำคัญในรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็น Dual Motor นะเหมือนเดิมนะในเรื่องของสมรรถนะนะครับความสนุกในการขับขี่ยังจัดเต็มเช่นเดิม ระบบช่วงล่างยังจัดมาเต็มเหมือนเดิมเลยครับเรียกว่าคันนี้เนี่ยถ้าใครเป็นสายขับสายซิ่งนะบอกไม่ธรรมดา แต่ความพิเศษของความเป็นมีคำว่า Edition นะฮะหรือว่าความเป็นเวอร์ชันพิเศษเนี่ยเขาบอกว่าคันนี้มันออกแบบมาเพื่อผู้บริหารที่ชื่นชอบในเรื่องของ Avatr สิบเอ็ด นะแล้วก็ต้องการเรื่องของฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นในส่วนของแถวเบาะหลังครับผมอย่างคันนี้เข้ามาในคอนเซปต์เขาบอกว่าภายในเป็นสีขาวตกแต่งด้วยสี rose gold วัสดุบนหลังคาคุณก็จะออกไปเป็นสีแดงชมพูชมพูหน่อยแล้วก็ตกแต่งด้วยสีแบบ rose gold เรียกว่าโอ้โหสวยงามทีเดียวครับแต่ที่สำคัญในส่วนของเบาะนะเข้ามาพร้อมกับเบาะแบบ วี ไอ พี สี่ที่นั่งฮะโดยเฉพาะสองที่นั่งด้านหลังเนี่ยมีการแบบที่แบบแต่งเติมเรื่องของฟังก์ชันเข้าไปนะไม่ว่าจะเป็นเบาะนวดนะฮะใส่เข้าไปแล้วนะเบาะระบายอากาศนะเบาะปรับอุณหภูมิสามารถทำได้ที่สำคัญนะฮะเรื่องของพอร์ตการชาร์จต่างๆจัดมาให้เต็มชาร์จไว wireless ได้ถึง ห้าสิบ วัตต์นะอยากเห็นภายในแล้วตามไปดูนะส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับเร็วๆนี้แน่นอนครับไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับไปดูภายในกัน และนี่ครับนี่คือไฮไลท์รุ่นสุดท้ายในวันนี้ครับด้านข้างผมนี้คือ DEEPAL เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับทุกคนจำกันได้ไหมสมัยที่ DEEPAL ตระกูล S ออกมานะมันมี เอส ศูนย์ เจ็ด แอล ศูนย์ เจ็ด ที่เป็นซีดานนะวันนี้เราอยู่กับ เอส ศูนย์ เจ็ด ถามว่ามีอะไรใหม่คุณดูมันผ่านอาจจะดูเอ้ยมันมีอะไรใหม่เหรอครับรุ่นนี้นี่คือ New S ศูนย์ เจ็ด ครับที่มีการปรับรายละเอียดหลักๆเลยในส่วนของแบตเตอรี่นะถ้าคนจำของเดิมได้ที่เป็น เอ็น เอ็ม ซี นะวันนี้เปลี่ยนเป็น แอล เอฟ พี เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่ากระแสไฟแรงขึ้นด้วยนะจากเดิมตอนนี้นะชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเหลือเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นครับเรื่องของการดูแลนะยังสามารถเปลี่ยนเป็นโมดูลได้เหมือนเดิมครับสำหรับดีไซน์ภายนอกนะมันยังเหมือนเดิมอยู่แต่ว่าในส่วนของเรื่องของวัสดุตกแต่งนะที่เป็นเรื่องของเมทัลลิกอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาอยู่ตรงชายล่างอะไรเนี้ยมีการเปลี่ยนเอาออกไปนะในส่วนของล้อมีการเปลี่ยนลายใหม่นะครับให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนั่นเองครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนไปในส่วนของช่วงล่างเขาบอกว่ามีการปรับจูนใหม่แล้วกันของเดิมเนี่ยที่หลายคนมีเสียงสะท้อนนะว่ามันอาจจะดูกระด้างเกินไปเวอร์ชันใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เป็น New นะครับเขาบอกว่ามันปรับให้มีความ firm มากขึ้นนะคุณนั่งสบายมากกว่าเดิมแถมผู้ขับขี่เนี่ยยังขับได้สนุกมากกว่าเดิมด้วยครับและนี่นะคะสำหรับอีกหนึ่งเรื่องที่จะฝากไว้ในส่วนของราคาด้วยนะครับราคาในวันนี้เขาเปิดที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่เดี๋ยวก่อนเขามีราคาพิเศษที่บอกว่า Early Bird ด้วยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะได้ยินแล้วก็รีบไปจองกันนะ และนี่ครับคือรายละเอียดนะฮะของบรรยากาศงานนะ CHANGAN Thailand สองพันยี่สิบห้า Press Conference ในวันนี้ฮะต้องบอกว่าเรามีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ทั้งหมด สาม รุ่นนะทุกคน สอง รุ่นเปิดราคา หนึ่ง รุ่นมีราคา Early Bird มาให้ ตอนนี้ขอติดไว้ที่ Avatr สิบเอ็ด นะครับรุ่นพิเศษอย่างที่ผมบอกนะเร็วๆนี้จะมีการเปิดราคาอีกครั้งหนึ่งและทาง Grand Prix Online ของเราจะไปติดตามข่าวการเปิดราคามาฝากทุกคนแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมและติดตามครับ